สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นอัดโจร อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ ผมเย่วันนี้เรามากันสามคนเลยนะครับ เรามากับภูผาแล้วก็นาจานั่นเองภูผาจากช่องภูผาซีเอ็นนะครับ ส่วนนาจาก็ไม่มีช่องนะครับนะไป
อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้กว่าหนึ่งร้อยสามแล้วอ้าเดี๋ยว
โอเค ไป ไม่เสียเวลาเราไปปล้นบ้านคนกันเลย
ไปเลย
โอเคขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปปล้นบ้านคนเถอะวันนี้เราเปิดที่ที่มันแบบไม่ค่อยมีคนมันแบบวังเวง ไปฮะ
ทีตอนนี้เขาปิดท่าเต้นไม่ได้
เอาถ้าเต้นออกสิ
เดี๋ยว
โอ้โห
เอายังไง
เต้นอยู่ในรถเต้นอยู่ในรถ ถ้ามันไม่ค่อยมีบ้านที่แบบมีตู้เซฟแล้วก็ปล้นบ้านหลังนั้นแบบจัมโบ้คูณสองโอเค มา หลังนี้เคย
เขาจะ
หาแล้ว มันไม่มีตู้เซฟ ถ้าคุณผู้ชมเจอตู้เซฟในบ้านหลังนี้ก็ช่วยบอกมาในคอมเมนต์ก็ได้นะ ผมไม่เจอตู้เซฟในบ้านหลังนี้เจอแต่ Easter egg ไป มีเสียงรบกวนของน้องนิดนึงก็ขออภัยนะครับ มา อ่า
เฮ้ยบ้าน
หลังนี้พรีเมียมหลังนี้นี่แหละ อ่า เป้าหมายของเราก็คือหลังนี้
โอ้เปิดเพลงอยู่ด้วย
ไหนเปิดเพลงเขาไม่ได้ยินเพราะว่าโทรกันอยู่
จัมโบ้จัมโบ้
โบช่วยหน่อยไฟกระพริบมา
ฟังนาทีเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เขาไม่ได้ยินเสียงไม่น่าจะไม่เขาเขาโทรกันอยู่มันไม่น่าได้ยินเสียง ถ้าได้ยินเสียงเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาตัดฉากนี้ทีหลัง
ไม่ได้ยินเสียงนะ
เผื่อๆตอนชีวิตจริงไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าใน ในตอนถ่ายอาจจะได้ยินเสียงเสียงไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อ
ก็ได้ยินแล้ว
เอาออกเกมงั้นแล้วก็เอาบ้านหลังนี้แหละมา หลังต่อไปหลังนี้
ไม่ได้ออกเกมไอที
อ๋อมัน
อ่าเขายกเลิก
อ๋อโอเค งั้นแล้วก็บ้านสองหลังนี้เอาหลังไหน
โอ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อยใครก็ได้ช่วยหน่อยเต้นไม่หยุดเลย
ภูผา ลงรถเปิดอยู่แล้วก็เข้าตรงลงรถสิภูผา
ไม่ทันละ
เออไม่เป็นไร
หาเป็นไรเหรอ
เต้นไม่หยุดเลยตอนนี้
มา เขาก็คือบอสของโจรเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งให้ลูกน้องไปทำงาน
ปนได้แล้วปนได้แล้วโอเคเต้น
น่าจะเอาหลังนี้ไหม
เต้นละ
สนใจหลังนี้ไหม
ได้ ได้
ไป
แล้วหลังหนึ่งหลังหนึ่งปนปนละปนละ
ปล้นแล้วยังปล้นแล้วเนาะ
แล้วลงรถไม่เปิดจังหวะนี้
มาเดี๋ยวบอสจะเตรียมรถเราให้หนีรอเดี๋ยวจะเตรียมรถก่อนเดี๋ยวเตรียมรถให้ เตรียมรถละ ชึบอ่ะ
โอ้
ปล้นเสร็จขึ้นรถเขามาทันทีเลยนะเขาจะได้พาหนีทัน ผู้ผาปล้นเสร็จขึ้นรถรอ
โอเคโอเค ขึ้นละขึ้นละมา
ต่อต่อไปก็รอนาจาขึ้น รอนาจาเข้าบ้านเออรอจาปล้น นะฮะจังหวะนี้นาจากำลังจะปล้น
โอ้ ขอช่วยนา นาจาก่อนเข้าไปเลย
เดี๋ยวช่วยคุณนาโจก่อนโอเคเข้าได้ละ ทางออกไว้รอเลยก็ได้เตรียมทางออก
อ้าว
เดี๋ยวเตรียมทางออกไว้รอเออโอเคเตรียมทางออกไว้รอแล้วสีฟ้า เรียบร้อยฮะ
โอเคโอเคโอเค
ทางออกสีฟ้าโอเคไหมทางออกสีฟ้า
นะ จ้า
อ่ะออกเกมพอดี
ออกเลย
มางั้นแล้วก็
พอดี
ไปหลังต่อไป ก็คือหลัง ไหนวะ เดี๋ยว มีหลังไหนให้ปล้นไหม ปล้นโบสถ์ปล้นโบสถ์โบสถ์มีอะไรให้ปล้นไหม
แล้ว <laughs> มันปวด
ปล้นโบสถ์โบสถ์มีอะไรให้ปล้นถามจริง
เออนั่นแหละ บ้านหลังนี้ไหม
หลังนี้ไม่ล็อกจัดไป
ไม่ล็อกล็อกเอ้ยไม่ล็อกว่ะไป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 
จัมโบ้สามคนเลยฮะ ตรงไหนวะลืม
อยู่ไหนอะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ มา
อยู่ไหน
ปึ๊บเรียบร้อยฮะ เจ้าของบ้านเขาอยู่พอดีรีบหนีมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจ้าของบ้านจะมา
เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นเจ้าของบ้าน
เอ้ยมันปล้นจากรถก่อนนะ
ไปฮะ
ไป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 
นี่ไงเจ้าของบ้านหนีนะครับรออะไร
โอ้ วิ่งตามรถเลยโคตรกวน
ทีนี้มันก็ มันก็เหลือแต่คนสร้างบ้านหลังใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ไปปล้นธนาคารแล้วเราก็ปล้นบ้านหลังที่เราเคยปล้นแบบจัมโบ้คูณสองไป ไปกันส่วนสองหลังที่อยู่ข้างบนตรงนี้คือบ้านเขากับบ้านภูผา เราก็จะไม่ปล้น
ปล้นเลยปล้นบ้านทีเลย
เราจะ <laughs> งั้นเขาจะงั้นเขาจะให้นาจาไปปล้นบ้านภูผาโอเคไหม
มาเลย
มามามาเฮ้ยมีคนมาแคปปิ้งตรงธนาคารด้วยผีบ้าปะเนี่ย นั่นเป็นคนจนข้างถนนละมั้ง
เอาเอาคีย์การ์ดก่อนเอาคีย์การ์ด
โอเค
ไปรอด้วยรอด้วย
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ย
เปิดโอเค
ระเบิดไปอีกหนึ่งที วิ่ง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 เข้ากองโจรเฮ้ยเข้าไม่ได้
ไปฮะ ฮะจังหวะนี้โดนตำรวจจับ เราไปฐานทัพไหลเราไปฐานทัพใหม่ของเราฐานทัพนี้เก่าแล้ว หรือจะอยู่ ไปเราไปฐานทัพใหม่ก็ได้ปะ
อยู่ไหน แกออกทางไหน
เขาอยู่หน้าธนาคารละ มามามาครูขาขึ้นรถ ไปเราไปฐานทัพใหม่ของเรากันฐานทัพใหม่ที่แบบเคยทำไว้ใน
ที่ไหนอะ
Easter egg ใน อี พี เท่าไหร่วะลืม เนี่ย Auto Shop
มีเหรอ
มีไงลืมเหรอที่ให้กดไม้ไม้ถูพื้นไงลืมแล้วเหรอ
เออจริงด้วยว่ะ
นี่ไงฐานทัพของเรา เนี่ยลืมลืมเลือกอาชีพเป็นโจรนี่ไงเราเป็นโจรละ เนี่ยเขาเป็นบอสเขาต้องนั่งตรงนี้เห็นเห็นชื่อไหมน่ะบอสอีฟคอมมูนิตี้
ฆ่าบอสแม่ง
เออเอาที่สบายใจ
ตำรวจลังโจร
นี่เลือกปืนได้เลยเผื่อเผื่อจะไปยิงคนเลือกได้เลยครับ
อืม ปืนกล
เนี่ยคุณบอสกำลังเต้นอยู่
ผมทักที่เป็นเทค
ไปเราไปปล้นกันต่อ
ที่เราดูกล้องวงจรปิดได้ไหมเนี่ย
ก็ กล้องวงจรปิดปลอมมันเป็นรูปภาพเฉยๆ เพราะถ้าเราไปปล้นแล้วมันก็ต้องเซฟมันก็ต้องระเบิดแต่นี้มันยังอยู่เหมือนเดิมฉะนั้นไป ไปปล้นต่อ
คุณทีกับคุณนาจาครับหยุดอย่าขยับ
ใหม่
เฮ้ย
เขาเป็นบอสรู้ไหมว่าเขาเป็นบอส
ไอ้ผาไอ้ผามันเป็นตำรวจสอดแนม
อ้าวเรียบร้อยฮะ นี่ดิครับรออะไร ไอ้ผู้ผามันเป็นอะไรวะ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
เอ ไอ
โอ๊ย
โอ้โห ไอ้คันใหม่
ไปไหนแล้ว
ไว้ฮะคุณผู้ผาตามไม่ทันละฮะเรียบร้อยฮะ คุณผู้ผาเป็น เอฟ บี ไอ หนีเลยครับรออะไร
เกินไปไม่นะอย่าบอกว่าเพื่อน
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
เอฟ บี ไอ ตอนไหนเฮ้ย
ไปหลบหลบพาไปหลบที่อื่นโอเคไหมที่ภูผาไม่รู้อ่ะ
แต่ที่คุณทีนะ
ที่ภูผาเป็นแบบ เห็นแล้วแบบเป็นลูกป้อมเลยทีเดียวเชียว
เขาเห็นละ จริงอะเขาสามารถปล่อยไอ้เนี่ยแบบวางได้อัดหน้าผาเลยก็ได้นะเนี่ย
ไม่ใช่บันไดลืม แล้วภูผาก็แล้วภูผาก็โมโหแล้วก็ไปอัดคลิปกับเขาอีกต่อไป
โอ้
ไม่ใช่ละ แล้วภูผาก็อยากดังแล้วก็เลยอัดคลิปกับเขาต่อไป มา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เราเจอที่ลับที่ภูผาหาไม่เจอแน่นอน นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ภูผาไม่รู้แน่นอนรับรองภูผาตามมาจับเราไม่ได้หรอก ตามมาได้เราก็หนีได้ทันอ่ะเออ โอ้โหคุณคุณคุงอย่าวางบันไดขวางได้ไหม
คืออะไร
โอเคโอเคได้ได้ โอ้บันไดเขาว่าเขาวางที่อื่นไม่ได้ไปแล้ว
โอเค นี่เราก็รอคุณภูผาให้หาเจอกัน ขอให้โชคดีคุณผู้ผา
โห หา Teetee ไม่เจอ
แล้วเมื่อไหร่เราก็จะหนีนี่ท่านี้เหมือนเดิม เป็นตรงนี้แหละเป็นตรงนี้
เอ้ยทีเขามีกล้องเอ้ยมีมันมีกล้องสองทางไกลอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่เขารู้แล้วล่ะ เห็นช่องฝรั่งเขาทำงั้นเราก็ใช้กล้องส่องทางไกลให้เป็นประโยชน์
ใคร
ไกลไกลเออ โอ้โหหน้านาจา
ใคร
ส่องมาเห็นหน้านาจาพอดีโอ้โห เป็นแบบผีเลย เดี๋ยวเราจะส่องหา
อ่า
ภูผา อยู่ทางนู้นไหมไม่น่าใช่
ตอนนี้เราเจอเหมือนฝาแฝดที่ที่อยู่ตรงโบสถ์
เออ โบสถ์ โบสถ์ ภูผาอยู่โบสถ์แน่นอน
เอฟ บีไอ
ตรงนู้นคือโบสถ์แถวๆนั้น
ทีเขา
เอฟบีไอ ตาย
เขาเป็นหน้านี้ก็ได้นะ
เฮ้ย โอ้โห น่าเกลียดกว่าเดิม ล้อเล่นล้อเล่น
อืมหรือว่าเขาจะให้เป็นหน้านี้
น่ะเขาจะเสาะเขาจะจ่อไปที่โบสถ์เพราะเพราะเขาได้ภูผาบอกว่าอยู่โบสถ์
ไปส่องไปดู
เอากล้องส่องทางไกลให้เป็นประโยชน์
มันต้องอยู่สักที่ รู้ละอยู่ไหน
อยู่ไหน
แป๊บเดี๋ยวไปหา
คือรถรอเผื่อภูผาจะรู้
เออเดี๋ยวที่ไว้เรื่องเขาเขาแต่งหน้าโจรสุดหล่อก่อน
โอ้โห หล่อหล่อแบบ ultimate หล่อจริงๆ นี่ไง โอ้โห
เอ้ยมีคน เอ้ยมีตำรวจมา มีตำรวจมา
ผู้ผาจำหน้าเขาไม่ได้หรอกถ้าเขาใส่ชุดนี้อยู่
โอ้โห ปลอมตัวก็ได้นะที่จริงอ่ะเนาะ รับรองภูผาไม่รู้แน่นอน แต่ถ้าเราแต่ถ้ามาสองคนรับรองอะรู้แน่ อยู่ไหนวะ เตรียมขับรถหนีรอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่แก
เห็นละ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เหรอ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับนะ มา ลองดูก่อนว่าคุณปุ๊บป๋าหายไปไหน
Teetee อยู่ไหน
เรามองไปที่ดวงอาทิตย์แสบตา
เห็นโดนตรงนั้นด้วย
แสงสะท้อนเข้าตาช่างแสบตาซะเหลือเกิน
เขาอยู่ตรงโบสถ์
เราเห็นอยู่
โบสถ์โอเคได้ฮะ เขาส่องโบสถ์เขาเห็นภูผา เขาเห็นภูผาแล้ว
อยู่ไหน
เดี๋ยวโบสถ์ไหนอะมองไม่เห็น
เขาเห็นภูผาอยู่ตรงโบสถ์
ทีแกจะเนียน
ใช่เหรอ
จีสุสซับสไครใช่ไหม
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วน่าจะไปแล้วมั้ง ไปงั้นเราไปต่อเหอะ งั้นเราหนีต่อ เฮ้ยรถไหลรถไหลรถไหลเดี๋ยวขึ้นมาก่อน โอเค
เอ้ย ตรงนี้มันเหมือนจะคุ้น
ตรงไหน คุณปุ๊บป๋าอยู่ไหน รอหาอยู่นี่ เตรียมหนีรอตั้งนานแล้วเนี่ยหายไปไหนคุณปุ๊บป๋า
ใช่
ๆอยู่ตรงโบสถ์อะ
โบสถ์
ที่มืดอะต้องเขาต้องเตรียมไฟฉาย
เฮ้ยตกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนตกตกตก ขึ้นก่อนตก ตก
ที่ตอนนี้เขาว่าเราไม่น่าจะได้ปล้นแล้วเราน่าจะได้หนีหนีตำรวจมากกว่า
เออ
หนี เอฟ บี ไอ
นั่นแหละ
มา
เขาเห็นเขาเห็นขี่เขาเห็นคนกำลังขี่เครื่องอะไรขึ้นมาหาเขาด้วยเป็นบอส
งี้ งั้น งั้นสงสัยเราจะต้องมีเกมใหม่ใน Brookhaven ล่ะ เกมตำรวจจับโจร ผมจะคอมปักหมุดคอมเมนต์ไว้ เกิดเกินหนึ่งร้อยไลค์ผมจะมาทำให้ทุกคนดู นั่นใช่ปะวะ นั่นใช่ปะวะ
เต้นกัน
เฮ้ย มันภูผา เห็นภูผาแล้ว
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
มาแล้วจ้าคือรถมาเขาเห็นภูผาแล้ว เขาเห็นภูผาแล้วน่ะ ไปฮะหนี
ไหนผู้ผาอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงไปข้างล่างเห็นแน่ มองหลังรถ มองหลังรถไว้เดี๋ยวจะเห็น
อือฮึ
ไหนละเดินหนีขับหนีแล้วขับหนีแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ไปแล้ว
มองหาไม่เห็น
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ที่ที่เปิดไฟดิที่ที่ที่ไม่ต้องเปิดไฟเขาก็เปิดให้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่ เออเขามีไฟรถแล้วมันมันมีไฟรถให้ใช้อยู่แหละแต่เราไม่ค่อยใช้กันมาเรามาบ้านมันเรามาปล้นบ้านหลังนี้ต่อแล้วนอกเรื่องนานละนี่นี่เอาหลังนี้หลังนี้ปล้นเลยฮะปล้นเลยระวังคุณตำรวจผู้พานะโอ้โหคุณผู้หญิง
อืมอืมจะโดนแบนแล้ว
ก็รีบปล้นสิครับรออะไร
แม่ว่าไงคุณที
โอ้โหคุณผู้ผามาแล้วคุณผู้ผามาแล้วว้าวคุณผู้ผาคุณผู้ผามาแล้วฮะจังหวะนี้คุณผู้ผามาแล้ว
ตามหัวหน้าโจร
ที่เขาหนีได้แล้วเขาไปแล้วนะเขาไม่รอละเอาที่หาย
ไปฮะอยู่นี่นะข้างหลังเนี่ยเห็นไหมนี่มาฮะเอารถเออได้แล้วมา
ผู้ผาอยู่ไหนอะเขาหาผู้ผาไม่เจอ
มาขึ้นยังขึ้นแล้วก็หนีนะครับรออะไรเจอคนไทยด้วย
มีแล้วครับอยู่หลังรถอะ
โอ๊ย ตำรวจเด็กแม่งอยู่หลังรถ
โอ้โห
โคตรจีจี
เอ๊ะเอ๊ะโอ้โห
เอ้ย
เห็นไหมเขาเก่งขนาดไหนดูไอ้ภูผามันขึ้นรถไม่ทันดูก็แบบสองร้อยไอคิวครับน้องๆเป็นไงจะมีขับด้วยเราไปเราไปหลบที่ไหนดีนะจ๊ะ
อืม
งั้นงั้นเราก็ให้ภูผาตามทันมาก่อนมาให้ภูผาตามมาให้ทันก่อนเราไม่กลัวหรอกเพราะรถเราเร็วอยู่แล้วขอปรับขอ
เขาว่าเราหลบไม่ทันเดี๋ยวเขาจะวาง
มาดิมาให้ทันสิมาให้ทันสิว้าวมาให้ทันสิว้าวมาให้ทันสิมาให้ทันสินี่นี่เรามาปล้นบ้านหรือเรามาทำอะไรเนี่ยเราไปทำภารกิจปล้นบ้านกันต่อเหอะไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเป็น เอฟ บี ไอ แล้วเป็นโจรต่อ
เรานอกภารกิจนานแล้วตอนนี้ไปเรา
โอเคทีมารับหน่อยทีมารับหน่อย
โอเคโอเคมารับละเออนี่ไงนี่นี่ใช่ไหมเออผิดคนไม่ใช่นี่นี่นี่ตำรวจอยู่นี่ตำรวจอยู่นี่
ถามมึงรีบขึ้นเร็วตำรวจแม่งวิ่งไล่อยู่น่ะ
เร็วตำรวจวิ่งไล่อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วขึ้นมาเร็วๆผู้ผาเนี่ยคอมากดชิปวิ่งเลย
ยิง ยิงสวนยิงสวนยิงสวน
โอ้โห
ที่ไอ้ผามกดชี้
ผู้ผากดชิปถ้าเล่นในคอมอะกดชิปวิ่ง
อะไรเล่นโทรศัพท์
เอาเหี้ยแม่งเล่นโทรศัพท์
โอ้โห เล่นในโทรศัพท์โอ้โหลำบากคนเล่นในโทรศัพท์มากเลย
เอ้ยรอด้วยขี่ม้าไปอยู่
โอเคเดี๋ยวผู้ผาไปเจอไปเจอกันที่ห้างเนี่ยเขาจะไปรับที่ห้าง
ห้างไหน
ห้างที่มันมีโรงหนังอันนั้นน่ะมันเป็นห้างเขาเพิ่งรู้เมื่อวานนี้
เจอกันที่ที่บ้านเจอกันที่บ้าน
ผู้ผาเดินผ่านเมื่อกี้ที่เอายิงปืนไล่ไล่กาดยิงอ่ะเนี่ยอยู่ไหนเขารออยู่หน้าห้างเขารออยู่หน้าห้างตอนนี้
เอาเลยอ๋อ
ที่เขาขอสำรวจในห้างอยู่ก่อนนะ
เออในห้างมีอะไรลองสำรวจให้ครบกับมันมี Easter egg อยู่ในนี้ก็ได้
ไหนเขาไม่เห็นโรงหนังอ่ะ
โรงหนังก็ตรงนี้ไงภูผาเนี่ยฝั่งขวา movie เห็นไหมน่ะ movie movie
เขาเดินเข้าไปน่ะ
อันนั้นใช่ม้าของภูผาป่ะน่ะ
ขวามือ
อันนั้นเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ทีมานี่ทีมานี่หน่อย
ไหน
อ้าวอยู่ไหนอะ
ในเดินเข้าไปในมูฟวี่กันเร็วเขาอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เนี่ยมันก็เป็นเงี้ย
แกเราจะไปห้างดัง อยู่ไหนอะ
อยู่หน้าอยู่หน้าห้างเนี่ยมันจะเห็นรถเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปรอหน้าห้าง
สั่งแล้วว่าพูดกับ
ชั้นสอง อยู่ชั้นสอง
หน้าเขาเห็นภูผาแล้วน่ะอยู่ข้างบนน่ะนะภูผา ลงมาดิภูผาลงมาเธอเห็นเขาไหมน่ะ เห็นเขายังเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยห้างอ่ะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าห้างเนี่ยตรงเนี้ย
เห็นแล้ว อ๋ออ๋อ อันนั้นห้างเหรอ
โอเค ใช่เขาก็เพิ่งรู้ว่ามันคือห้าง จงจำแล้วนำไปใช้ you know เออขึ้น
ไป
ไปขึ้นรถ ขึ้นรถทำภารกิจกันต่อ
เราไปปล้นธนาคารอีกรอบ
ไปคลิปยาวแล้วตอนเนี้ย
ไปปล้นธนาคารกัน
ขี้เกียจตัดขี้เกียจตัดคลิปยาวเร็วๆขี้เกียจตัดคลิปยาวขึ้น
อ้าวเหรอ
ไปฮะตัดคลิปยาว
เหี้ยเกิน
ถ้าถ้าเป็นคนดังแล้วแบบตัดคลิปยาวเดี๋ยวจะรู้ความรู้สึกนั่นไงเขาสร้างบ้านหลังใหม่ตรงนั้น
เอ้ยเราอย่าไปปล้นบ้านเถอะมัน
นี่
มันนานเกิน
คนไทยด้วยหลังนี้คนไทยด้วยนะเออเออ
คนไทยจับคุณราคาเลยไม่ใช่ละ
มาเด้
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค วางละ
เอฟ บี ไอ แล้ว อือ
วางละนี่ไง โรงรถเปิดทำไมเราไม่เข้าตรงโรงรถโอ้ เอาอีกแล้วนะเราเนี่ย อีกอย่างคือเจ้าของบ้านอยู่ในรถด้วยเรียบร้อยฮะ โอ้โห
ล็อกเกอร์
เรียบร้อยนะจ้าติด
ล็อกเกอร์ด้วย
ปล้นได้ไหมใครปล้นเมื่อกี้
จะโดนมาหรือเปล่า
เมื่อกี้ผู้ผาปล้นใช่ไหม
ใช่ใครก็ได้มาช่วยผม
เออช่วยไม่ได้แล้วครับเข้าบ้านไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเดี๋ยววางนอนให้อ่ะ ปึ๊บโอเค
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
เออโอเคนะจะออกมาได้แล้วเหลือภูผาคนเดียว มันปีนขึ้นตรงนี้ได้เหรอวะ ไปต่อฮะไปต่อหลังนี้ไงหลังนี้เนี่ยหลังนี้ไงหลังตรงข้ามเนี่ย ไปหลังตรงข้าม
โอ้ขโมยอย่างง่าย
อืมเขาไม่ล็อกบ้าน
เรารู้ที่ซ่อนดีเพราะชอบใช้บ้านหลังนี้
ที่ซ่อนเหรอ
อยู่นี่
ไปฮะ
ไหนอะที่ซ่อนอยู่ไหน
ระเบิด
โอเคเรียบร้อย ไปฮะ
อ้าวลง
ออกทางลงรถเขาจะได้ไม่รู้โอเคเรียบร้อย มาฮะ
คนบอกว่าขอปล้นบ้านได้ไหมไม่ทันแล้วเราปล้นไปละ
เหรอ
นั่นแน่จะตำรวจด้วยจะตำรวจด้วยเฮ้ยรอด้วย
ไปฮะ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ เราจะไปบ้าน <laughs> เอาลืมภูผาแล้วเราไปลืมเพื่อนตลอดเลยวะ เดี๋ยวเขารอ ลืมทุกครั้งเอา โอ้ยมันจะได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปรับพอยนาจาแหละ นี่แหละ อ่าโอเคได้ อ่าได้ อ่าได้ฮะ ได้ งั้น โอเคมา พร้อมกันอย่าแกล้งโอเคไหมเราจะเป็นเพื่อนกัน อ่าขึ้น
เพื่อนที่
อย่ากระโดดนะ เมื่อกี้ภูผากระโดดอะ แต่ภูผาก็คือผู้ที่ใส่หน้ากากมาไอมาป่าคนเดิมไปงั้นเราจะปล้นบ้านเราจะไปปล้นบ้านหลังสุดท้ายแล้วเราก็จบคลิปเลยนะ ไม่มีบ้านให้ปล้นแล้วงั้นเราไปปล้นธนาคารแล้วเราก็จบคลิปกันเลย
อืม
โอ้
เหลือข้างล่าง ไอ้ผามึงทำอะไรกับรถเนี่ย โอ้แม่งมาตามบันไดแล้วรถทะลุเลย
ใช่ มาฮะ
อืมรถเร็วเกินไง
มาฮะ
เฮ้ยรอด้วย
ปล้นครับรออะไร
วางเปิด
มาเรียบร้อย
เปิดให้หน่อยที
โอเค เดี๋ยวเขาเอาคีย์การ์ดสแกนให้ โอเค หมดเรียบร้อย โอเค คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาเล่นกันแค่นี้ เพราะว่าคลิปมันยาวไปแล้ว วันนี้เราก็มาจบคลิปเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วกดกระดิ่งกับผมด้วยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย เย้